นั่งเฮ็ดอีหยังเจ้าคออยู่ขุดจิปม
อีโพมแล้วก็เฮ็ดปวก
นานว่าละตัวคนสิมานไปขี่กับพ่อเฮ็ดก็ยังว่า
นี่ นั่น นั่น
โอ้
แต่ห่างเนาะ
ออกแบบใดล่ะนี่
ออกแบบใดเนาะปีนี้ อืม เฮ็ดเลยแล้ว ขุดอีโปมมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
บ่ทันได้บายหมู่ใหญ่คือเขาอยู่
เนาะ สิหมู่ใหญ่ยามใด หาหมอก่อน
ดอกหน่อยสอดทาน อ๋อปวกขาวใหญ่ก็ยังลอยมาอยู่ครับ ตัวนี้ว่าเป็นน้ำแกงนะครับปวกขาวใหญ่ ลุ้นดู เอ้ยหัวแหลกของปี เปิด จุ๊บ หัวใหญ่หัวยาวอยู่ครับ หัวแรกของปี เอ้ย สุดยอดว่าแต่สิขุดบ่ถึง ได้ต้มแล้ว <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ วันนี้ก็พาพี่น้องเปลี่ยนโซนเปลี่ยนไม้ครับ ว่านไปทางโซน เขียดอนน้ำมันท่วม วันนี้มาทางปลาขี้โปมครับ คุณเลยก็ได้เลย บางหูก็ตื่นบางหูก็เลิกครับ หลุนไปโชคน้องกันครับมื้อนี้แต่เพียงกระยาดสิมานั่นไหนแน่ มาทางปลาขี้โปม เทือร้อยพอเฮ็ดน้ำแกงเพิ่นร้อยออก ออกยากดงใหญ่ออกยากบ่คือ ปลาแถวบ้าน สิพอบ่ ถึงกำหนดเพิ่นหลังออกพรรษาเคยได้มาเก็บอยู่ครับ เข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจช่องตะเพียงสายเลาะเด้อครับ กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับ
โอ้ ยังล่ะ
กำลังใจตะเพียงกระหยาด มันนี่ก็ดงผือใหญ่ครับ เลาะไปเรื่อยๆโซนเดี๋ยวถึงดงน้ำเขียวทะลุหากันเลย
ก็บ่เห็นเนาะ
ลงควยข้างทางเพิ่นสิหูหายบ่ บ่แน่นอนคือในทางโอ้เห็นตัวแล้วครับ ตัวผู้ตัวใหญ่ซะด้วย เขาไปคุ้นในป่าก็ได้แต่ละตัวก็คุ้มครับตัวเพิ่นใหญ่ ใหญ่กว่าอยู่ทางนอกใหญ่กว่าในทาง ตัวใหญ่ตัวแข็ง แต่ส่วนมากก็ บ่ได้มาทุกโตครับเพิ่นสิหายหากใหม่เพิ่นหลาย ตัวใดตัวบ่ คันซุ่มอยู่ในป่า ย่างรอขุด พื้นแปลนๆจังซี่ล่ะครับ
เจอแล้ว ตัวลบตัวตื่นเนาะ
หวยบักไงเลยจน สิเลิกหรือตื่น ตัวใหญ่ตัวเล็ก สำนีบ่ถือว่าลึกปานใด ไม่ถือว่าลึกเท่าไหร่ นั่งเฮ็ดอิหยังเจ้าคออยู่ขุดขี้ปม
อีโคมแล้วพอเฮ็ดปวก
นั่นว่าละตัวคนสิมาน ไปขี่กับพ่อเฮ็ดก็ยังว่า
นี่ นั่น นั่น
โอ้
แต่แต่
เสียดายแต่หมู่น้อยเนาะ
แม่นเพิ่นออกห่างเนาะ
ออกแบบใดล่ะนี่
ออกแบบใดเนาะปีนี้ อืม อีกเลยแล้ว ขุดอีโปมมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
บ่ทันได้บายหมู่ใหญ่คือเขาอยู่
เนาะสิหมู่ใหญ่ยามใด
ถึงบ่สิบดอก
จัก
<laughs> หลังดำ แนวดำ
ปกติแนวนี้ออกหมู่ใหญ่เด้ จังไดจึงบ่ใหญ่ อีหลุนนี่เนาะ อือ หาหมองก่อน
ดอกหน่อยสอดผ่าน เป็นอยู่ข้างหากใหม่พอดีเลย อ๋อปวกขาวใหญ่ก็ยังลอยมาอยู่ครับ ตัวนี้บ่เป็นน้ำแกงนะครับปวกขาวใหญ่ น้ำแกงมันก็อยากดอกน้อยเนี่ยครับ บ่คือเห็ดปวกใหญ่ จับก็อยากรุดไม้รุดมือ รุ่นดอกนี้ ขุดจิโปมมาเรื่อยๆมาพอพอดีครับ หมู่หนึ่งพอได้แกง ผึ้งหวานครับ สีแดงงามๆเลยครับ
ดอกเนาะ สวยจังเลย
อีกดอกหนึง ไข่เขียวครับ สวยๆเลย ดูแดดกำลังส่อง ใส่หลัดรูไปทางไหนแล้ว ไว้บักไง เพิ่นมาทางกล่องพี่ตัน เริ่มดิ่งลงแล้วเริ่มดิ่งลงแล้ว ที่แรกแถมาตื่น ถึงแล้ว ตัวผู้ครับ ตัวนี้มันสิลึกบ่ ถึงแล้วครับ ถึงแล้วถึงแล้ว ไม่คนเข่าคนออกขุดซุมือเลยพี่น้อง เป็นเปลี่ยนทิศทาง อุ้ย เสียงหางใหม่ปกปก อ๋อเจอตัวแล้ว เจอตัวแล้ว ตัวนี้ตัวเมีย
เบิ่งเห็ดแล้วก็มาเบิ่งอีโปม
มันเอาเขาไปขุดในป่านี่ ตัวมันสิใหญ่สิงามกว่ากันนะครับ แต่จะขุดยากแน่หากไม้เพิ่นหลาย เวลาขุด แต่ขุดในทางนี่ง่าย แต่ตัวเพิ่นบ่ใหญ่ส่ำอยู่ในป่า เพราะในทางนี่เพิ่นออกมาโกยไม้ทุกคืนครับ เพราะมีคนมาขุดทุกมื้อ ขุดแล้วสิรุ่นใหม่เพิ่นก็ออกมาเพิ่นออกมาโกยกลางคืน แต่ซุ่มอยู่ทางในนั่นคือตัวใหญ่เพิ่นบ่ออกมา ตัวงามในป่าไม้
แต่เราขวยเบลอเบลาเลยนี่
โอ้ยนี่ใหญ่คัก
เบลอเบลาแต่ลูหาย
ขุดมันเบิ่งคือหมู่เพิ่นพี่น้อง <laughs> สิขุดได้หัวมันบ่ เบิ่งเสียมกับด้ามสั้นๆหนึ่ง เสียมขุดขี้โปม นี่ดึงคอเพิ่นขาดไว้ล่ะ นี่ เงาเพิ่น ลุ้นดูลุ้นดู เอ้ยหัวแหลกของปี เปิด จุ๊บ หัวใหญ่หัวยาวอยู่ครับ หัวแรกของปี เอ้ย สุดยอดว่าแต่สิขุดบ่ถึง ได้ต้มแล้ว <laughs> สรุปผลงานมื้อนี้ครับยอดใดยอดหมาน ขุดจิโป่มไปพ้อ เห็ดปวกได้แกงหนึ่งอยู่ครับพอหมู่หนึ่ง จิโป่มก็หมานอยู่ครับ เลาะมาเรื่อยๆเลาะสายทาง เข้าป่าเนี่ยเข้าป่าหลายแต่หูหายครับแต่ได้ละคุ้มตัวใหญ่ใน ในป่า ขี่เลาะมาตามทางเรื่อยๆบ่พออีกเลยเห็ดปวกร้อยพอหมู่หนึ่ง ออกแบบใดบุนี่บ่คือเห็ดปวกใหญ่ <laughs> นี่ก็ถือว่ามันอยู่ครับได้งัดอยู่ เห็ดปวกก็ได้งัด จิโป่มก็มัน เปลี่ยนขวดใส่ขวดสองขวดทับกันแล้วเพิ่น หายใจบ่ออกครับ เลยได้ใส่ขวดอีกขวดหนึ่ง นี่ถือว่ามันอยู่ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกระยามาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
กลับบ้านละค่ะ หิวข้าวแล้วพี่น้อง
ครับ ครับพี่น้องไปรออันใดมืออื่น สวัสดีครับ
ออกห่างๆเนาะ